สวัสดีค่ะ คลิปนี้ก็จะมาคุยนะคะ เพื่อนๆก็ไปดูคลิปคุณชัยมานะคะ คุณชัยไทยเบราตุ้งในเมื่อเราไปดูคลิปเขามา เราก็ต้องให้เครดิตเขานะคะ บริษัทคุณชัยไทยเบราตุ้งนี้เขาก็จะให้ความช่วยเหลือหญิงไทยที่อยู่ในต่างประเทศ หรือหญิงไทยที่อยู่ในประเทศไทยที่แต่งงานกับสามีชาวต่างชาติ แล้วก็มีปัญหาเรื่องราวต่างๆนะคะ สามารถปรึกษาบริษัทคุณชัยไทยเบราตุ้งได้นะคะ เพราะฉะนั้นแล้วหน่อยไปดูคลิปคุณชัยมาก็มีพี่คนหนึ่งนะคะ ก็อายุประมาณ 63 ปีแล้วก็อยู่ในต่างประเทศนะคะ อยู่อย่างโดดเดี่ยวเดียวดายกับห้องซ้ำกับห้องที่อยู่นะคะ อยู่คนเดียว 36 ตารางเมตร แล้วก็ พี่เขาเสียนะคะ เสียชีวิตคนเดียวเขาเป็นโรคร้าย โรคร้ายในที่นี้ก็คือเป็นโรคมะเร็งนั่นเอง แล้วทำไมพี่เขาถึงไม่กลับบ้านเมืองไทย เพราะว่ายังมีภาระส่งเสียที่เมืองไทยยังต้องทำงาน แล้วก็ส่งลูกชายที่อยู่เมืองไทยที่อายุ 40 แล้วอะที่ยังผ่อนรถยังมีหลานมีลูก อันนี้ถ้าจะพูดไปแล้วเป็นความผิดของหญิงไทยเอง เป็นความผิดของเมียฝรั่งที่คุณอุ้มชูเขามากเกินไป ทั้งที่เขาก็ร่างกายแข็งแรง เป็นลูกผู้ชายอายุ 40 บวก แล้วทำไมเราจะต้องไป support ไปรับผิดชอบเขาตลอดชีวิต เราต้องรักษาตัว เราต้องรักตัวเราเอง แล้วในกรณีพี่คนนี้เขาอายุ 63 ปีแล้ว แล้วเขาก็เป็นโรค น้องเขาก็เป็นโรคอย่างที่หน่อยกล่าวเกริ่นเมื่อตอนต้น เราก็ต้องรักตัวเองดูซิขนาดเป็นโรคตั้งขนาดนี้ ไม่สามารถที่จะกลับไปเมืองไทยได้ คุณชัยได้แนะนำว่ากลับเมืองไทยเถอะไปอยู่กับลูกกับหลานอะไรอย่างเงี้ย พี่ไม่ต้องอยู่ที่นี่หรอกมันตายโดดเดี่ยวนะคะ แล้วก็คุยกันได้ไม่กี่วันเอง ตอนนี้ก็ได้ข่าวว่าพี่เขาเสียแล้วแล้วเหมือนเขาพยายามตะเกียกตะกาย เพื่อไปขอความช่วยเหลือกับเพื่อนบ้านไปกดกริ่งไปกดอะไรอย่างนี้ แต่เขาก็สิ้นใจซะก่อนยังเป็นรอยเล็บที่เขาไปเลยอะไรอย่างเงี้ย ตอนนี้ก็ลูกสาวของคุณชัยที่ทำงานประสานงานในต่างประเทศเขาก็ได้เดินเรื่องในการเผาศพในการจัดงานศพแล้วก็ส่งกระดูกกลับเมืองไทย คลิปนี้สอนให้รู้ว่าการที่เราส่งเสียคนที่เมืองไทยจนเราไม่เหลืออะไร จนวันใดวันหนึ่งเราแก่แล้วเราป่วยแล้วเราไม่เหลือใครเลย แล้วเราก็ยังส่งเสียแบบไม่สิ้นสุด อย่าทำอย่างนั้นค่ะ เราต้องมี limit ในการส่ง หน่อยเองก็มีครอบครัวที่เมืองไทยหมายถึงว่า มีพี่ชายมีน้องชายทุกคนมีครอบครัวหมดแล้ว ทุกคนก็ต้องดูแลครอบครัวของตัวเอง ทุกคนก็ต้องยืนด้วยขาของตัวเอง แล้วครอบครัวของหน่อยโชคดีก็คือพวกเขาไม่เคยมาเดือดร้อนคนอยู่ต่างประเทศเลย หน่อยไม่เคยส่งเงินไป support พี่น้องที่เมืองไทยเลย ไม่เคยเอาภาระของตัวเองที่เมืองไทยมาให้ภาระของสามี หรือไม่เคยเอาภาระที่เมืองไทยมาเป็นภาระของตัวเองในต่างประเทศ เพราะเราทำงานเราก็ต้องคิดถึงตัวเราเอง เราก็ต้องเก็บเงินไว้สำหรับตัวเราเองนะคะ แล้วก็ ตอนที่แม่ยังมีชีวิตอยู่นั้น หน่อยก็จะโฟกัสไปที่แม่คนเดียว เราส่งเสียแม่ เราช่วยจ่ายค่ารักษาพยาบาลให้แม่ มีพี่สาวที่คอยดูแลแม่ เรา support เราโฟกัสไปที่แม่คนเดียว คอยช่วยเหลือตามกำลังที่เรามี และพี่และน้องคนอื่นเขาก็ช่วยเช่นเดียวกัน ทีนี้พอแม่เราเสียแล้วเมื่อปี 2022 เราก็หมดภาระทางบ้าน เราก็ช่วย support ในกรณีที่อย่างเช่นวันเกิดของเรา วันปีใหม่ไทย วันเข้าพรรษาหรือวันสวัสดีปีใหม่สากลอย่างเงี้ย เราอยากทำบุญเราก็ช่วยพี่น้องบ้างคนเล็กคนละน้อยคือเราอยากให้ อันนี้คือเราให้เอง และการที่เราให้เองนั้นก็คือให้เป็นค่าขนมไม่ได้ให้แบบว่าเงินก้อนใหญ่ก้อนโตและเราก็ไม่เดือดร้อนเงินของแฟนเรา และเราก็จะต้องไม่เดือดร้อนตัวเองด้วย เราทำงานได้เราก็ต้องเก็บไว้สำหรับตัวเราแต่ในกรณีของผู้หญิงไทยที่อยู่ในต่างประเทศ ส่งที่เมืองไทยจนคนที่เมืองไทยทำอะไรไม่เป็นเลย อะไรก็รอคนที่เป็นเมียฝรั่งอยู่ต่างประเทศ เพราะเมียฝรั่งรวยนู่นนี่นั่น เมื่อ 2-3 เดือนก่อนเพื่อนๆได้ดูไหมว่าเมียฝรั่งที่เขาตุยชีวิตตัวเอง เพราะว่าเงินที่เขาส่งไปสร้างบ้านที่เมืองไทย เงินที่เขาส่งไปให้แม่เก็บ ผลปรากฏว่าบ้านของเขาที่เมืองไทยที่เขาหวังว่าเมื่อเขาเกษียณเขาแก่ตัวลงแล้วเขาและสามีของเขาก็จะได้กลับไปอยู่บ้านหลังนี้ ผลปรากฏว่าแม่ได้ยกบ้านหลังนี้ให้น้องชาย เพียงเพราะว่าน้องชายนั้นเอาตัวไม่รอด คนที่เป็นพ่อเป็นแม่ก็จะสงสารคนที่เอาตัวไม่รอด แต่ไม่ยอมสงสารคนที่หาเงิน คนที่เป็นพ่อเป็นแม่จะคิดว่าเองหาเงินได้เองอยู่ต่างประเทศเองอยู่เมืองนอก เองมีเงินแล้วแต่ไม่ได้คิดเลยว่าการที่เขาได้เงินมาเขาประหยัดแล้วส่งไปอยู่เมืองไทย เขาต้องประหยัดที่นี่ หน้าหนาวหนาวติดลบก็ต้องเดินฝ่าฟัน นั่งรถหรือขับรถ หรือบางทีเดินไปทำงานด้วยอุณหภูมิที่ติดลบ เพื่อที่จะได้เงินจากต่างประเทศตรงนี้แบ่งกินแบ่งใช้ของตัวเองในประเทศที่ตัวเองพำนักอาศัย แล้วก็ส่งไปให้คนที่เมืองไทยกินอยู่อย่างสุขสบาย บางคนบางครอบครัวและหลายๆครอบครัวนี้คือทำงานไม่เป็นเลยรออาศัยคนอยู่ต่างประเทศอย่างเดียว แล้วก็กินหรูอยู่แพงมีรถขับ ตอนเย็นก็นั่งกินหมูกระทะนะคะ แล้วก็นั่งก๊งเบียร์ในขณะคนที่ทำงานส่งอยู่ต่างประเทศนั้นเหนื่อยแทบตาย แล้วก็หวังว่าจะได้บั้นปลายชีวิตจะได้ไปอยู่บ้านของตัวเอง ผลปรากฏว่าแม่ก็ยกให้น้องคนอื่นไปแล้ว แล้วเขาก็เลยตุยตัวเขาเอง อันนี้คือข่าวที่เมื่อ2 เดือนที่แล้วเกรียวกราวในโลกโซเชียลมากเลยนะคะ แล้วก็กลับมาในคลิปที่คุณชัยพูดวันนี้ที่ว่าป้าอายุ 63 ปี เสียชีวิตแบบ จากโลกนี้ไปแบบโดดเดี่ยวเดียวดายคนเดียวนะคะ แฟนเขาน่าจะเสียไปแล้วหรือแฟนหย่าก็ไม่รู้อันนี้คุณชัยไม่ได้พูดถึงเนาะแล้วป้าเขาอยู่คนเดียวในห้อง36 ตารางเมตร 36 ตารางเมตรสำหรับการอยู่คนเดียวมันก็เพียงพอนะคะเพื่อนๆ แล้วป้าก็ไม่ยอมกลับเมืองไทยไปรักษาไปอยู่กับลูกกับหลานผลสุดท้าย ป้าก็ นะคะเนาะจากโลกนี้ไปทั้งที่คุยกับคุณชัยไม่เร็วๆนี้เอง เพราะฉะนั้นแล้วคลิปนี้ก็เตือนว่าถ้าคุณอยู่คนเดียวแล้วมีลูกมีหลานก็กลับไปที่เมืองไทยเถอะแล้วลูกหลานที่เมืองไทยได้โปรดต้อนรับแม่ของตัวเองที่ทำงานส่งตัวเองจนเรียนจบ หรือช่วยตัวเองส่งรถ หรือช่วยตัวเองหรือช่วยลูกหลานอะจนทางนี้ไม่เหลืออะไรต้อนรับเขากลับบ้าง ในวันที่เขาไม่มีไม่ใช่บอกเขาว่าอยู่ที่นั่นแหละทำงานที่นั่นแหละ ถ้าไม่มีเงินก็ไม่ต้องกลับมาอะไรอย่างเงี้ย คือไม่อยากฟังเลยคำพูดแบบนี้ในขณะที่ตัวเราเองนะคะ เราก็จะคิดถึงตัวเราก่อนว่าเราต้องมีไว้ก่อน เพราะเราเป็นคนทำงาน แล้วเราอยู่ต่างบ้านต่างเมืองต่างประเทศ ถ้าวันไหนเราไม่มีเราไปขอใครกินไม่ได้ แล้วญาติพี่น้องเราที่เราเคย support ที่เราเคยให้ไป วันใดวันหนึ่ง ถ้าเราไม่มีแล้วเราไปขอเขา เขาก็บอกว่าไม่มีเช่นเดียวกัน เพราะเงินที่เรา support เงินที่เราช่วยเหลือไปนั้นเขาได้ใช้ไปหมดแล้ว เขาได้กินไปหมดแล้วนะคะ เพื่อนๆ เพราะฉะนั้นแล้วชีวิตในต่างแดนน่ะใช้ชีวิตอย่างระมัดระวัง ตอนที่เราทำงานได้ให้รู้จักเก็บ รู้จักกิน รู้จักใช้ แล้วเราก็จะรวยแบบไม่รู้เรื่องเลยนะเนี่ย อยู่ต่างประเทศนะโอกาสในการหางานหาเงินนั้น โอกาสในการเก็บเงินนั้นมันมีมากกว่าอยู่ในประเทศไทย จงใช้สิ่งที่เรามีตรงนี้ให้มันได้ประโยชน์สูงสุด เวลาย้ายไปอยู่กลับเมืองไทยแล้วอย่างน้อยเราก็ยังมีเงินกินเงินใช้ หรือไม่ก็กลับไปสร้างบ้านหลังเล็ก ๆ ไม่ต้องแพงมาก ไม่ต้องหรูมากนะคะ ไม่ต้องอยู่แบบธรรมดา ไม่ต้องมีรถหรู ไม่ต้องไปกินหรูอยู่แพงหรูหราหมาเห่าอยู่แบบธรรมดามีกินมีใช้ไปตลอด จนถึงวาระสุดท้ายอย่างนั้นดีกว่า ดีกว่าจะมาอยู่โดดเดี่ยวในต่างแดนไม่มีใครดูแลไม่อะไรเลยนะคะ และอีกอย่างหนึ่งก็คือชีวิตในต่างแดนเราต้องรู้จักมีเพื่อนชาวต่างชาติบ้างนะคะ อย่างเช่น มีหัวหน้างานที่เป็นชาวต่างชาติ มีเพื่อนร่วมงานที่เป็นชาวต่างชาติ อย่างน้อยถ้าเราอ่านเอกสารไม่เป็นหรือเราไม่เป็นอะไรเลย เราก็ยังมีคนให้คำปรึกษาอะไรอย่างนี้ เราอย่าอยู่คนเดียว เหมือนอย่างเคสกรณีนี้ก็น่าสงสารนะคะ แล้วก็ขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวของคุณป้าด้วยนะคะ ก็คุณป้าเขาต่อสู้จนนาทีสุดท้ายไม่ได้กลับเมืองไทยเลยทำทุกอย่างเพื่อให้คนที่อยู่เมืองไทยได้อยู่กินกันแบบสุขสบาย แต่ป้าต้องมา จากโลกนี้ไปอย่างโดดเดี่ยวและเดียวดายไม่มีใครอยู่เคียงข้างเลยนะคะ คลิปนี้ก็ฝากไว้ให้เป็นข้อคิดนะคะ แล้วก็ขอให้เพื่อนๆคอมเมนต์ด้วยถ้อยคำสุภาพนะคะ ไม่ต้องไปซ้ำเติมว่าเอออย่างงุ้นอย่างนี้อย่างนั้นในแนวลบในแนว negative ไม่ต้องนะคะ ขอบคุณที่ติดตามได้รับชมคลิปนี้ สวัสดีค่ะ